Hello everyone สบายดีมหทุกคนเมนี่เขามาเรียนภาษาอังกฤษไปน้ากันเรียนว้าเรียนอา่านเรียนแปลสําหรับบทเรียนืันนี้ค่ะเร้เจ้าจะมาสอนก็คือแคปซ่นหรือค,คําคมภาษาอังกฤษที่โบเฮาใช้เป็นประจำํำซึ่งบทเรียนจะเป็นอะไรเขามาเรียนน้ากันเลย lie the moment ฟังขึ้น lie the moment แปลว่าจองอยู่กับปัจจุบัน no pain no gain no pain no gain บโเจ็บก็บม่มีวันเติบโต these two shall pass these two shall pass เดี๋ยวมันก็ผ่านไป rise and slay rise and slay แปลว่าจงลุกขึ้นและต่อสู้มัน adjust your attitudes a d j u s just. จัวออเทตุสแปลว่าลองเปลี่ยนมุมมองไหม่มหม t ทัมมิงอ e สเอฟริทิ้งทัมมิงอิสเอฟริเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง this is real living this is real living แปลว่านี่แหละคือชีวิตจริง progress not perfection progress not perfection แปลว่าจงไฟหาแต่ความก่าวหน้าโบมนไฟหาแต่ความสมบูรณ์แบบ fight till the last gap fight till the last gap สู้จนเหือกสุดท้ายหรือว่าสู้จนวินาทีสุดท้าย love conquer all ถ้าอ่านไว้หรือว่าอ่านขวบจะอ่านว่าเลิบคอนกวซจอแปลว่าความหักชนะทุกๆสิ่ง Living my best life ฟังคืน Living my best life จงใส้ชีวิตให้ดีที่สุด Keep it as a memory Keep it as a memory เก็บมันไว้ ในความทรงจำ Sometimes we survive by forgetting. Sometimes we survive by forgetting. บางครั้งเขาก็อยู่ได้โดยการลืม Everything happened for a reason. Everything happened for a reason. ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ย่อมมีเหตุผล Dream big, hard work, stay humble Dream big, hard work, stay humble แปลว่าฝันให้งหา่ทำงานให้หนักและทอมตน Live even one time Melos trust forever ฟังคืน Live even one time Melos trust forever การตัวเพียงข้างเดียวอาจจะเหตุหายเจ้าเสียความไม่ใจไปตลอดการ l i e is a good as your mindset Li e is a good as your mindset ชีวิตจะดีขึ้นขึ้นกับความคิดของเจ้าเอง for success attitudes is equally as important as ability ฟังคืน for success a t t i t u d e is equally as important as ability แปลว่าสำหรับความสำเร็จแล้วทัศนคติสำคัญพอๆกับความสามารถของเจ้า each day I get an opportunity to learn something new is t h a y I get an opportunity to learn something new ในทุกๆมือคอยได้ับโอกาสได้เรียนหูสิ่งใหม่ๆ friendship is not a big thing is a million little thing ฟังขึ้น friendship is not a big thing is a million little things คนที่มีเพื่อนบ่มีวัน จะพบกับความล่มเร็วก็จบลงไปแล้วสำหรับบทเรียนในมื้อน,นี้อย่าลืมฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการฮ็ตคลิปต่อไป See you next clip